สิบสอง สิงหาบรมราชินีนาถ ทวยไทยราชบังคมบาทพระทรงศรี พระมิ่งแม่พระมิ่งขวัญน้อมอัญชุลี พระบารมีสถิตอยู่คู่ชาวไทย เฉลิมพระชนมพรรษาพระพันปีหลวง ท้าดุจดวงประทีปทองส่องไสว ขอทรงมีจตุรพิธพรชัย ไทยเทิดไทยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารแพทย์พยาบาลและพนักงานโรงพยาบาลกรุงเทพจันทบุรี